สวัสดีค่ะ แฟนคลับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน คลิปนี้ยำมะเขือยาวค่ะ มะเขือเอามาเผานะคะ เครื่องปรุงก็จะมี หอมแดงซอย พริก แล้วก็ผงชูรสหน่อยนึง น้ำปลา น้ำตาลนะคะ ต้นหอมผักชีค่ะ ใส่มะนาวตามที่เราต้องการนะคะ แต่ที่แอดทำก็สามรส เปรี้ยวเค็มหวานค่ะ ออกมาหน้าตาจะประมาณนี้ น่าทานมากๆเลย โอ้ แซ่บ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  มาทานด้วยกันนะคะ นี่เลยค่ะ มาเด้อ มาทานด้วยกันนะคะ คลิปนี้เท่านี้ก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ